สวัสดีครับ เดี๋ยวมาพบเจอกับบ้านมุงพระเครื่องนะ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ หกสิบแปด นะครับ ของบ้านมุงพระเครื่องนะ นี่เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ <coughs> เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับ องค์ที่หนึ่ง ชินราชอินโดจีนนะครับ นี่นะครับ สามโค้ดนะครับ สามโค้ด สองร้อยบาทนะครับ ขายแบบอยากขายเลย เหรียญอาจารย์นำนะครับ วัดดอนศาลา ปีอะไรนะ ปีสองศูนย์นะครับ หมายเลขที่สาม เป็นเหรียญลงยานะครับ เหรียญลงยา หลวงพ่ออะไรเดี๋ยวผมอ่านให้อีกทีนะ มองไม่ค่อยเห็น หลวง เหรียญหลวงปู่บุญส่งนะครับ วัดสันติอะไรนะ เดี๋ยวดู วัดสันติวนารามนะครับ เหรียญหลวงพ่อบุญส่ง วัดสันติวนาราม เหรียญลงยานะ หมายเลขที่สี่ องค์เล็กมากเลยนะครับ เป็นพระเนื้อดินของอาจารย์ลีนะครับ แต่พิมพ์ พิมพ์เล็กมากเลยอ่ะ นี่ ก็สวยนะ น่ารักดี นี่เล็กเข้าไปอีก พระขุนแผนนะครับ ไม่ทราบที่ไหนนะ องค์เล็กมากเลย ลงบอลทองนะครับ นี่ครับ เล็กมาก เล็กกว่าปลายนิ้วก้อยนะครับ นี่ หมายเลขที่หก เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ หล่อโบราณทองเหลืองนะครับ เป็นเตารีดนะ นี่จะใบหลังด้วย รายการที่เจ็ด เป็นจิ้งจกนะครับ เป็นเหรียญจิ้งจก ด้านหลังเป็นหงส์นะครับ ออกที่ไหนเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนึง ออกที่เพชรบุรีนะครับ วัดเสาวคนนะฮะ เหรียญจิ้งจกลมดำนะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน หมายเลขที่แปด เป็นเหรียญ หลวงพ่อเชื้อนะครับ หลวงพ่อเชื้อศูนย์หกวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะ นี่นะครับเป็นเหรียญฝาบ่า เหรียญเยอะนิดนึงวันนี้หมายเลขที่เก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังเป็นพระพุทธนะทองแดงลมดำ เหรียญกลมนะครับ หมายเลขที่สิบ เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ นะฮะจัดจ้านมาก มาแบบเก่าๆเลยนะครับนี่ มีค่าปวกขึ้นด้วยนะครับ ค่าปวกขึ้นนี่เราไปวานมันมาไม่ได้หรอกนะ มันติดธุระกินเสาบ้านอยู่นะหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบเอ็ด ก็สมเด็จนะครับนี่นะครับ มีคราบปวกคราบขี้ยุงของพวกนี้ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ไปวานไปจ้างมันไม่มานะ นี่ องค์นี้อยู่ในกรอบสเตนเลสเลยนะครับเป็นพระสมเด็จเหมือนกัน ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเผื่อรูปไม่ชัด หมายเลขที่สิบสาม เป็นหลวงพ่อโสธรมีหูนะครับปีหนึ่งศูนย์ แต่หูขาดไปนะ เขย่ามีกลิ่นนะครับนี่ หมายเลขที่สิบสี่ เป็นเหรียญรูปหัวใจหลวงพ่อเกษมนะครับสวยๆเลยแดงๆเลยนะครับ ปีสองศูนย์นะปีสองศูนย์ สุสานไตรลำปางนะครับ หมายเลขที่สิบห้า เป็นเหรียญไตฮงกงนะครับ สวยๆเลยลมดำ เหรียญสวยนะ หมายเลขที่สิบหก เป็น พระสามองค์เป็นพระปิลันนะครับพระปิลัน นะฮะจัดจ้านมีกระท่อมมุมนิดนึงนี่ ห <coughs> มายเลขที่สิบเจ็ด เลี่ยมเดิมเลยนะครับโลหะเป็นพระแก้วมรกตนะครับ สวยๆเลยนี่ แก้วมรกต หมายเลขที่สิบแปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ ส่วนเป็นรุ่นอะไรนี่ผมไม่รู้จริงๆสวยๆเลยนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทหมดนะ หมายเลขที่สิบเก้า เป็นรูปถ่ายรอห้าเลยนะเก่านะครับขนาดห้อยคอพอดีเลย แปลกมากเลยนะครับไม่ค่อยเจอนะครับแบบนี้ ชัดมากเลยภาพ นี่มาเป็นพวงเลยเจ้าของใช้อยู่ แต่เป็นปลานะครับ วิวิค่าประหลัดขิก เนี่ยเป็นเป็นโลหะนะครับ โลหะ มีห่วงให้พร้อมเลย ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทหมดนะครับ สนใจติดต่อขอรูปเพิ่มเติม แอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะคะ กดติดตามด้วยนะ ขอบพระคุณมากครับ